ครับผม
โอเคค่ะอ่ะถามความรู้สึกก่อนค่ะกับการมาร่วมงาน Last Beauty Award เป็นยังไงบ้าง
ครับเป็นเกียรติครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน Last Beauty Award 2023 ครับเพราะว่า เออดีดีไหมดีไหมเออเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีอินฟลูเอนเซอร์มีช่างแต่งหน้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเรียกอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบคนมาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดีดี
เจมส์นะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับรู้สึกเหมือนกันเลยครับดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ ดีใจที่จะได้เป็น หนึ่งในเรียกว่าอะไรอีเวนท์ที่ดีๆของ Lazada ครับ
ปกติมีโอกาสได้ซื้อของ beauty บ่อยไหมคะสินค้า beauty
อะอะไรนะ
มีโอกาสได้ซื้อสินค้า beauty บ่อยไหม
อ๋อได้ซื้ออยู่แล้วครับสกินแคร์อะไรพวกนี้ต้องมีอยู่แล้วใช้ชีวิตประจำวันครับ
อืมโค้ชล่ะคะ
เอาผมซื้อนี่ครับลิปมันครับผมชอบปากแห้งไงผมก็เลยใช้
อ่า
ไม่ชอบ
ลิปมัน อะไรครับ
ไม่ชอบปากแห้งใช่ไหม
ใช่ผมชอบปากแห้งก็เลยแบบเออก็เลยทาลิปมันหน่อย
อ๋อชอบปากแห้ง อืมเวลาเลือกซื้อแล้วซื้อที่ไหนคะ
Last Beauty นะครับผม
อ่า
ในแอป Lazada ครับ
อืมเทคนิคการดูแลตัวเองบ้าง
เทคนิคการดูแลตัวเองเหรอครับ
ครับ เป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติครับออกกำลังกายกินอาหารที่มันมีประโยชน์อะไรเงี้ยแล้วก็มีถ้าอยากแบบหน้าดีก็ต้องใช้แบบสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วสกินแคร์ถ้าสมมติว่าไม่รู้เนี่ยว่าจะซื้อที่ไหนเนี่ยก็ต้องบนแอป <laughs> Lazada นะครับตรงหมวดเขาเรียกว่า
จริงที่สุด
Last Beauty ครับ
ค่ะเจมส์ล่ะคะ
จริงจริงจริงใช่
จริงไหมครับเพื่อนเจมส์
วิธีการดูแลตัวเอง
จริงครับจริงนี่คือเรียกว่าวิธีสุดท้ายนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะ
ถูกต้องครับ
การซื้อสกินแคร์ Last Beauty นี่มันถือว่าเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากในยุคสมัยนี้
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็การกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
แต่การซื้อของบน Last Beauty ก็สำคัญที่สุดครับ
อยากฝากอะไรถึงกับแฟนๆของ Lazada บ้างคะ
แฟนๆของ Lazada ครับครับก็เดี๋ยววันที่ 21 ถึง 24 ครับจะมีแคมเปญครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร นำพวก beauty item ครับมาที่ได้รับรางวัลจากวันนี้อะไร
อืม
วันนี้
เงี้ยก็เลยมาเขาเรียกว่าอะไรมาเปิดขายในแอปอะไรเงี้ยก็อยากให้ติดตามกัน
อืม
อืม
ครับ
พูดถึงคอนเสิร์ตหน่อยเป็นไงบ้างคะบัตรคอนเสิร์ตขายหมดแล้ว
โอ้ยเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีดีครับรู้สึกดีงามมากเลยครับเออ ไม่คิดว่าเราจะได้มีรอบสองกันเนาะแต่ว่าดีก็โอ้โหสุดสุดยอดไปเลยใช่แต่ว่าตอนนี้บัตรรอบสองยังเหลืออยู่นะครับสามารถไปซื้อได้
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆเราคิดไหมคะว่าแบบว่ามันจะแบบ หมดไวขนาดนี้แล้วก็ต้องมาเพิ่มรอบอีกรอบหนึ่ง
ครับก็ไม่คิดเหมือนกันก็แต่ก็มีแอบคิดนะว่าอยากได้รอบสองแต่ว่าอาจจะฝันสูงไปหรือเปล่าถ้ารอบสองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าเตรียมโชว์ไว้แล้วนะครับผม
สถานที่มันค่อนข้างที่จะแบบใหญ่มากเลยนะคะสเกลใหญ่มากอะไรเงี้ยเรามี
อือหือ
ใช่
กังวลอะไรไหมเอ่ย
กังวลอะไรไหมเหรอครับ ไม่กังวลครับ
นี่
มีความสุขบนเวทีแค่นั้นก็พอครับ
โค้ชล่ะ
เตรียมโชว์ไว้กี่โชว์โค้ช
เตรียมโชว์ไว้กี่โชว์ หลายโชว์เลยครับ ก็ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่โชว์แต่ว่าเยอะมากมีแบบให้โชว์ skill หลายหลายอย่างมากเลย
เจมีไนน์อะ
ครับ
เตรียมอะไรไปบ้างเยอะไหมขนาดไหน
เตรียมไว้เยอะเลยครับเตรียมไว้เยอะเลยมีโชว์อะไรที่ ทุกคนยังไม่เคยเห็นกันแล้วก็มีโชว์ที่ มีอะไรน่าเซอร์ไพรส์ไหมทุกคนดูอยู่ครับ
หลายคนบอกเปิดฉากมาก็ค่อนข้างอลังการแล้วแบบเหมือน teaser หรืออะไรอย่างเงี้ยออกมาค่อนข้างอลังการเลย
อลังการเลยเหรอครับ
เอออลังการเลย
โอ้โห
กราฟิกอะไรอย่างเงี้ย
ใครบอกเนี่ย
หลายคนแฟนคลับไง
หลายคนจริงเหรอ
ในคอมเมนต์น่ะเต็มเลยในทวิตเตอร์
อย่า อย่ามานั่นให้ผมลอยเลย
<laughs>
ครับก็นั่นแหละก็ขอบคุณครับที่ชมว่าอลังการนะครับขอบคุณมากก็ ยกเครดิตให้พี่ทีมงานครับพี่ทีมงานทำออกมาได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย teaser ก็จะเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเขาทำออกมาได้ดีมาก
แขกรับเชิญล่ะคะจะมี ไหม
แขกรับเชิญเหรอครับมีแน่นอนครับแต่ว่าไม่บอกว่าใคร เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เราออกไอเดียกับพี่ๆเขาไปยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับก็ออกไอเดียยังไงบ้างเจมีไนน์
เออ
หืม ออกไอเดียยังไงเหรอ ก็ไม่ได้ออกไอเดียอะไรมากหรอกครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วกันที่เรายังไม่ได้ทำมาก่อนแล้วคนอื่นยังไม่เคยเห็นว่าเราทำสิ่งนี้ได้ใช่แล้วก็อาจจะเป็น skill ที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นเพิ่มไปอีกสเกลหนึ่งใช่ครับก็จะเป็นความฝันวัยเด็กก็มีอยู่ ในคอนเสิร์ตนี้เหมือนกันครับที่อยากทำครับ
หลายคนแบบ คาดหวังมากกดดันบ้างไหม
ครับ
คาดหวังมากกดดันบ้างไหมแฟนคลับ
คาดหวังหมายถึงผมคาดหวัง
คนดูใช่คนดูอะคาดหวังในคอนเสิร์ตนี้
อ๋อ โอ๊ยทำไมขอโทษขอโทษเดี๋ยว ไม่ต้องดุขนาดนั้นก็ได้
หลายคนคาดหวังกับคอนเสิร์ตนี้
โอเคหลายคนคาดหวังกับคอนเสิร์ตนี้กดดันไหมกดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยอยากให้เขาเรียกว่าอะไรอยากให้คนที่ซื้อบัตรมาไม่เสียดายที่มาดูอะไรเงี้ยครับก็คาดหวังครับแต่ว่าก็จะไม่เครียดขนาดนั้นครับผม
กดดันไหม
อย่างนี้คือเป็นการแบบว่าเติมเต็มความฝันของเราได้แบบเกือบครบไหมคอนนี้
ครับผมครับผม
ใช่ใช่
พอใกล้วันแล้วเราต้องเตรียมตัวหนักกว่าเดิมไหมคะ
เตรียมตัวหนักกว่าเดิมไหมเตรียมตัวน่าจะหนักกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพื่อนใช่
เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันเป็นคอนเสิร์ตคู่ของพวกเราสองคนเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันต้องแบบ
ใช่
ต้องเอาหน่อยนะเพื่อน
เออมันต้องเอาใช่ใช่
ตอนนี้ความพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับคู่เรา
มาพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับยังไม่ได้ตอบมาเลย
เออ
100%บอกไปเลย
10%ครับ
10%โอ้น้อยไปเปล่า
อ่ะคุณพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมพร้อมประมาณ50%แล้ว
ผมช้าหน่อยโทษครับ
น้องขยับไปหน่อย
ขยับไป
โอเค
อย่าไปไหน
แขกรับเชิญที่เราบอกว่าอยากได้เขามาร่วมแจมมากๆเนี่ยได้เริ่มดีลเขาหรือยัง
อ๋อ
มีติดต่อแล้วครับติดต่อถ้าไม่ติดต่อเดี๋ยวจะไม่ทันคอนเสิร์ตเอา
เราจะไม่มา
ครับ
มันมี
ครับ ไม่บอกครับรอลุ้นดีกว่าอย่าถามเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุด spoil
อย่าถามเยอะ
จะหลุดแล้วใช่ไหมจะหลุดแล้ว
<laughs> นี่คือการสัมภาษณ์นะเพื่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
อ่ะบัตรรอบสองยังเหลือชวนหน่อยดีกว่าค่ะชวนให้แฟนๆมาซื้อกันเยอะๆมาดูกัน
นิดหน่อยเหลือไม่เยอะแล้วนิดหน่อย
ชวนไหนคุณเชิญสิ
กรีด
คอนเสิร์ตนะครับ ชื่อว่า Gemini Fourth My Turn Concert ครับ จัดขึ้นที่ Impact Arena มีวันที่ 26 และ 27 สิงหาครับ ตอนนี้ 26 หมดแล้ว 27 ตามมาครับ แต่ว่ายังไม่หมดทุกคนก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับ เป็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจทำให้ทุกคนดูมากๆครับ แล้วก็ เป็นหนึ่งใน ความสำเร็จของพวกเราเนาะ
ครับผม
ใช่เพื่อนดีมาก
ถ้าพลาดแล้วจะเป็นยังไงบ้างคะถ้าพลาดแล้วจะ
ถ้า
ถ้าพลาดแล้วก็ไม่ได้ดูก็แค่นั้นแหละ
เราต้องทำขอทำท่าหน่อยสิพลาดแล้วจะ เสียดายแค่ไหน
จะเสียดายที่ไม่ได้รับแรงกระแทกจากพวกเราสองคน เพราะว่าเราเตรียมแรงกระแทกมาเรียบร้อยแล้วครับ รอให้ทุกคนรับอยู่
แล้วมันกระแทกยังไงอะ
มันกระแทกยังไงก็ต้องไปรอดูในคอนเสิร์ต จะกระแทกแรงจะกระแทกเบา <laughs> ก็ลองดูในคอนเสิร์ต
ถ้า100%เนี้ยเรากระแทกเท่าไหร่อะโฟร์
ครับผมบอกเลย 100% ไม่พอสำหรับผมผมใส่สุดมากกว่า 100% แน่นอนคอนเสิร์ต
นี่คือขิงแล้วใช่ไหมคะขิงขิงข้างๆหรือเปล่า
เออเจมีไนน์ล่ะ
อ๋อ โอ้ยคนนี้แรงกว่าผมเยอะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่กระแทกดีกว่า
ไม่กระแทกเดี๋ยวเป็นไม่กระแทกเหรอ
ผม ไม่กระแทกดีกว่า
อ๋อโอเค
ถามถึง
เปลี่ยน
โปรเจกต์ โปรเจกต์ใหม่ของเรา
อ๋อ
ที่บอกว่าจะมีซีรีส์คู่
อ๋อครับ
ครับ
อะไรยังไงบ้างคะ
ยังไงบ้างเหรอครับ
อ่ ตอนนี้เราพูดอะไรไม่ได้เยอะครับเพราะว่า
เอาเท่าที่พูดได้ลูก
ใช่ครับเพราะว่า
พูดไม่ได้เลย
ช็อต feel ตลอด
แต่ว่า 23.5 ก็พวกเราไม่ได้เล่นแล้ว
ใช่
ใช่ เรา
เสียดายที่ไม่ได้เล่นอะไร
เสียดายเนาะจริงๆอยากเล่นบทนอตไนท์มากเลย แต่ว่า ก็จะมีซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งครับ เป็นซีรีส์คู่ของพวกเราที่เราเป็นรับเป็นบทนำครับ ก็ กำลังจะมีขึ้นมา ก็รอติดตามกันได้ครับ
บอกเลย
ภายในปีนี้หรือปีหน้า
ครับ
ปีหน้าครับ
ใช่ เอ่อ
แต่มีคุยบทคุยอะไรพวกนี้ไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่บอก
โอเคไม่บอก
เป็นความลับสุดยอดแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเปิดตัวมาเนี่ยว้าวแน่นอนได้ว้าวแน่นอนใช่
เชอะไม่บอก ว้าวเลยเหรอ อืม โอเค
อาจจะเห็นพวกเรา ไม่บอกดีกว่า
อ่า
แต่จริงๆคือปีหน้าก็คือจะได้ดูใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับใช่
ครับอย่ารับปากอย่างนั้น <laughs> เดี๋ยว
ปีหน้าได้ดูกันแน่นอนครับ
ได้ดูได้ดู
ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์ด้วยไหม
เซอร์
เซอร์ไพรส์ไหมกับแบบกับตัวเราเองด้วยที่แบบว่าเซอร์ซีรีส์คู่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยใหญ่ดีใจครับดีใจไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อไม่นะ ไม่เซอร์ไพรส์นะ
ไม่ดีใจเลยเหรอที่จะได้เล่นซีรีส์
ดีใจเขาถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม
อ๋อเซอร์ไพรส์ครับมันก็ดีใจไงไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
อ๋อ ไม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
เอาหมายถึงว่าอ๋อผมต้องได้เล่นซีรีส์อยู่แล้วอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่
โอ้โห คุณกลับลงมา
บทบาทมันจะโตขึ้นกว่าเดิมไหม
บทบาทมันจะโตขึ้นกว่าเดิมไหม
เป็นคราวนี้เล่นเป็นเด็กอนุบาลครับ
เฮ้ยอย่า ใช่
ใช่คราวนี้เห็นแฟนคลับชอบเรียกเราว่าแบบ ฉามขวบฉามขวบ
ใช่
ใช่เราจะเป็นฉามขวบให้ทุกคนดูกันเองครับ
สนองนิดมัมหมี่
บอกเลยว่า ตอนพักเที่ยงนี่มีนอนกลางวันด้วย
ใช่
ในซีรีส์นะครับครับ
โอเคไปรอลุ้นกันเนาะ
ไปรอลุ้นกัน
แต่ถ้าถามว่าแบบบทที่น้องอยากเล่นอะคือแบบมีในใจปะ
มีในใจไหม
มีไหมโฟร์
มี อยากเล่นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแฝด
อ่า
เอ้ยเป็นแฝดซีรีส์แฝดแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรสองคนเนี่ย character เนี่ยจะต่างกันมากเลย
แล้วก็เล่นเองคนเดียวเลย
ใช่แล้วก็เล่นกับคุณไง
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวคุณจะงงว่า เออ เฮ้ยคนนี้หรือเปล่าหรือว่าคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ผมเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีแฝดผมมีแฝดนะ
พล็อตเรื่องที่น่า แฝดอะไร
ภูวินนะผมมีแฝดนะ
อ๋อเออใช่ว่ะ
คุณนี่หาคนมาสู้ผมได้ยัง
ไม่มีสิ
แต่คุณน่ะหน้าเหมือนพี่เลิฟอยู่
น่าเออนะหรือว่าเล่นเป็นแฝดพี่เลิฟ
แฝดแฝดแฝดแบบแฝดชายแฝดหญิง
อ๋อแฝดชายแฝดหญิงอ่ะเราเริ่มที่จะไปไกลเหมือนกันละ กลับมาก่อนดีกว่า
<laughs>
อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะเสนอเรื่องใหม่
ใช่ครับ
เสนอเรื่องใหม่เจมีไนน์กับภูวินเล่นเป็นแฝดกัน
GMM แล้วเนาะ อ่ะแล้วโฟร์ทล่ะ
คู่แฝด
เล่นคนเดียว
bad boy
คู่แฝด bad boy
เออได้ละ
คนหนึ่งแบบคนหนึ่ง
คนหนึ่งติ๋มคนหนึ่ง bad
เรียบคนหนึ่งเต็มคนหนึ่ง bad โอเคเพื่อน
โอเคเราพูดเรื่องอะไรกันอยู่ตอนนี้
อ่ะฝากงานค่ะฝากงานลาซาด้าแล้วก็ฝากเราทั้งสองคนดีกว่าค่ะ
อืม
ครับงานนี้มีชื่อว่า Lazada Award เอ้ย Last Beauty
ลาสซิตี้
Award 2023 นะครับ
ครับผม
ครับจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับ ทุกคนรอดูไลฟ์กันได้เลยครับไลฟ์จะเกิดขึ้นในLazLive นะครับ ในแอป Lazada ตอน1ทุ่มครับ ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะครับ
ครับ
จะมีโชว์จากพี่ๆศิลปินและพวกเราทั้งสองคน ให้ทุกคนได้รับชมกันอย่างมากมาย แล้วก็จะมีการ recommend ของจาก LazBeauty ทุกคนลองเอาไปใช้กันได้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตของพวกเราสองคนนะครับที่จะถึงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ครับอ๋อใช่ใช่เรามีโค้ดด้วยเรามีโค้ด
อ๋อเรามีโค้ดส่วนลดอ๋อฝากโค้ดส่วนลด
เรามีโค้ดส่วนลดด้วย
ของคุณก่อนก็ได้
ของผมเหรอ ของผมคือ Gemini 100LBATA
TA โอเค
ใช่ LBTA ครับ
ครับของผมเป็นโค้ด100นะครับ LBTA เหมือนกันครับ
Yes
พี่ขอถามนิดนึงสิวันก่อนพี่เตเขาบอกว่าเพลงรักเป็นเพลงชาติของ GMM
เพลงรักเป็นเพลงชาติ
อ่า
เออรู้สึกยังไงบ้าง
ของจิม อ๋อ เหรอ
เออพี่เตบอกเลยพี่เตบอก
<laughs> จริงเหรอ
ต้องเอามาร้อง
เพลงรักเป็นเพลงชาติแล้วเหรอ
เออเป็นเพลงชาติของ GMM เลยตอนนี้
โอ้ เออขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณที่เอาไปเป็นเพลงชาติกันนะครับ
พี่เต
เอ้ยพี่เตเหรอ พี่เตพูดเหรอ แต่สำหรับผมมีเพลงชาติผมมอบให้ คู่กันกับรักแรกนะ
อ่า
เออผมชอบสองเพลงนี้มากใช่
โค้ดล่ะโค้ดว่าไง
ครับก็ดีใจครับดีใจที่เพลงซีรีส์เราได้มีคนร้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
พอไปที่ไหนไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็ร้องได้ตามเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ปลื้มปิ่มมากนะทุกคนตอนร้องตามอ่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ ใช่ แต่ว่าก็ยังมีเพลงอีกหลายๆหลายๆหลายๆเพลงในซีรีส์ครับก็ไปฟังกันได้นะครับ
นี่
ฮะ
เช่นเพลงอะไรบ้าง
เต้นเต้นอะไรอ๋อเช่น
พูดได้ไหมมีไหม
อ่ะพูดได้ไหมนะครับเป็นเพลงของผมเองครับแล้วก็เพลง
เออ นี่ รักษามีไหม
รักษาก็มีครับ
ง้อไหม
ง้อก็มีโอ้โหมีมากมายหลายหลากเลย
เอออีกนิดไหมมีไหม
อีกนิดก็เยอะเหมือนกันครับเยอะ
<laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะถ่ายรูปอ่ะ insert เลยนะคะ
โอ้ยยังสนุกอยู่เลยอยากคุยต่อโอเค